สวัสดีค่ะ พบกับ Bee Easy อีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้เราจะมาถักสับปะรดกันค่ะ นี่ก็จะเป็นแพทเทิร์นแบบง่ายๆนะคะ มีสองส่วนด้วยกันก็คือส่วนของสับปะรดตรงนี้นะคะ กับส่วนของหัวมันก็คือใบมันด้านบนตรงนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น อันเล็กๆนะคะ เราอยากจะทำเป็นลูกใหญ่ๆก็ได้นะคะ ก็เพิ่มจำนวนและเพิ่มขนาดเข้าไปนะคะ ส่วนตรงนี้ด้านในเราใช้ใยโพลีเอสเตอร์นะคะ ใส่เข้าไปนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะ เราจะทำสองส่วนแล้วนำมาเย็บติดกัน เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ส่วนของ สีเหลืองนะคะ ส่วนของตัวสับปะรดนะคะ เราก็พันไหมนะคะ ที่มือเราแล้วก็ ใช้โครเชต์ แล้วแต่นะคะ ใช้เบอร์อะไรก็ได้ แต่อันนี้เราใช้เบอร์สี่นะคะ มันจะได้ออกมาอันเล็กๆแบบนี้ ถ้าใช้เบอร์ห้าก็คือตรงนี้มันก็จะใหญ่ขึ้นนะคะ โอเค เข้าไปแล้วก็เกี่ยวไหม ดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ ถักโซ่หนึ่งครั้ง หลังจากนั้นแถวที่หนึ่งนี้นะคะ เราจะถักทั้งหมด สิบสอง เอ็กซ์ ด้วยกัน X ก็คือการแทงลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมาเกี่ยวไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็พัน นะคะ อันนี้ก็คือ หนึ่ง เอ็กซ์ นะคะ ดูอีกรอบนะคะ แทง แทงลงไปแล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมา แล้วก็พัน แล้วก็ ดึงไหมนี้คือ สอง เอ็กซ์ นะคะ เราจะทำทั้งหมด สิบสอง ครั้งค่ะ นี่นะคะ เมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็สามารถดึงตรงนี้เข้ามาชิดกันได้นะคะ เท่าที่จะ ชิดกันได้มากที่สุดนะคะ เสร็จหลังจากนั้นนะคะ เมื่อเราทำ ครั้งที่ สิบสอง เสร็จแล้วเราไม่ต้อง ไม่ต้องปิด ไม่ต้องจบแถวนะคะ ให้เราถักโซ่ขึ้นไปสองครั้งค่ะ แล้วเราก็พัน แล้วก็แทงลงมาในช่องที่ สิบสอง นะคะ ช่องสุดท้ายเมื่อกี้ตรงที่เราทำนะคะ ไอ้ช่องสุดท้ายเมื่อกี้ แล้วก็ดึงขึ้นมานะคะ แล้วเราก็พัน นะคะ ลอดมาสองห่วง นะคะ ก็จะเหลือสองห่วง เราก็พันอีกครั้งหนึ่ง ลอดมาทั้งสองห่วง เราจะได้แบบนี้นะคะ ทำอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในช่องเดียวกัน พันนะคะ แล้วก็แทงลงไป แล้วก็เกี่ยวไหมขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็พัน เราก็ลอดมาสองห่วง สองห่วงนี้นะคะ เสร็จเหลือสองห่วงแบบนี้ แล้วก็พันเกี่ยวไหมมาอีกทีหนึ่งนี่นะคะ ได้ครั้งที่หนึ่งแล้ว ต่อไปเราพัน แล้วเราก็มาเว้นช่องที่หนึ่งนะคะ เรามาแทงลงในช่องที่สอง แล้วเราก็เกี่ยวไหมขึ้นมาแบบนี้ ทำเหมือนเดิมนะคะ ลงในช่องนี้ทั้งหมดสามครั้งด้วยกันนะคะ พันแล้วก็แทงลงไปแล้วก็ดึงขึ้นมา พันนะคะ ลอดสองห่วงนี้นะคะ เหลือสองห่วงแล้วก็พันแล้วก็ลอดอีกสองห่วงจะได้แบบนี้นะคะ นี่เราทำสามครั้งในหนึ่งช่องนะคะ ทำให้ครบแถวเราจะได้ทั้งหมด หกช่องช่องละสามครั้งนะคะ เราจะทำเว้นหนึ่งเว้นหนึ่งนะคะ ต่อไปเราพันแล้วเราก็เว้นหนึ่งช่องมาแทงลงในช่องถัดไป ทำเหมือนเดิมนะคะสามครั้งด้วยกัน อย่างนี้นะคะ นี่นะคะ เมื่อเราทำครั้งสุดท้ายเสร็จแล้วนะคะ เราจะได้ออกมาในรูปแบบนี้ ให้เราอย่างเงี้ยนะคะ ให้เราพลิก ให้เราดึงก่อน ดึงให้ชิดกัน เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็นำมันมาชิดติดกันกับ กับ อันแรกเมื่อกี้นะคะ เราก็เกี่ยวไว้ตรง ที่เราขึ้นโซ่เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ดึงมา นี่นะคะ เราก็จะได้แถวที่หนึ่ง ต่อไปแถวที่สอง เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ขึ้นโซ่สองครั้งด้วยกันนะคะ แล้วเราก็พัน แล้วเราก็แทงลงมาตรงช่องเดิมนี้นะคะ ตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ดึงขึ้นไป ทำเหมือนเดิมนะคะ สามครั้ง แต่ครั้งแรกที่เราเริ่มต้นตรงนี้ เรานับโซ่เป็นหนึ่งครั้งไปเลยนะคะเราก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปเราก็ทำถัดช่องถัดไปพันนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะ เว้น แล้วก็มาแทงไปตรงนี้ เราก็ดึงขึ้นมา นะคะ หลุด นี่นะคะ เราก็จะได้แบบนี้ นี่นะคะ เราก็ทำไปจนครบแถวนะคะ และเมื่อจบแถวเสร็จแล้วเราก็ขึ้นแถวถัดไปก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ทำไปทั้งหมดหกแถวด้วยกัน เราก็จะได้แบบนี้นะคะ เราจะได้แบบนี้ออกมานะคะ เสร็จเราก็ใช้ใย นี่นะคะ ใยโพลีเอสเตอร์นี่นะคะ ใส่ลงไป ก่อนที่เราจะปิด ปิดจบตรงแถวสุดท้ายนะคะ สมมติเราใส่ลงไปจนเต็มแล้วนะคะ เราก็แถวสุดท้ายนะคะ เมื่อเราทำครบทั้งหกแถวแล้ว นี่นะคะ เราก็ นี่เลยค่ะ สังเกตดูนะคะ หนึ่งช่อง เว้นไปหนึ่งช่องนะคะ ก็คือเรา เว้นหนึ่งช่อง แล้วเราก็ ถัก X อย่างเงี้ยนะคะ เว้นไปหนึ่งช่อง แล้วเราก็ถัก X อย่างเงี้ยนะคะ จนรอบนะคะ นี่นะคะ นี่คือแถวสุดท้ายนะคะ ก็คือเริ่มเลยก็คือถัก X เลย คือเว้นไปหนึ่งช่อง แล้วเราก็ถัก X เว้นไปหนึ่งช่อง แล้วเราก็ถัก X นะคะ เราก็จะได้ออกมาประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ นี่นะคะ แล้วก็ใส่ ใส่ให้แน่นๆนะคะ มันก็จะดูมีช่องแบบนี้จะเห็นช่องชัดนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาถักข้างบน นะคะ เราจะถักออกมาในรูปแบบนี้นะคะ แล้วเราค่อยนำมา เย็บติดกันแบบนี้ ในส่วนของหัวมันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวสาธิตวิธีการถักให้ดูนะคะ เริ่มต้นนะคะ คล้องไหมที่นิ้ว เสร็จแล้วเราก็ถัก พันไหมแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักโซ่ทั้งหมด สิบเอ็ด ครั้งด้วยกันนะคะ นี่นะคะ เราได้ สิบเอ็ด ครั้งแล้ว จะ สิบเอ็ด ก็ได้ สิบสอง ก็ได้แล้ว แต่ใครอยากได้ยาวหรือว่าสั้นยังไงนะคะ เมื่อครบ สิบเอ็ด ครั้งแล้ว เราก็ หันกลับมาแทงลงช่องที่ สิบ นะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมดึงขึ้นมา เหมือนถัก X อะค่ะ อย่างนี้นะคะ เราก็ถักไปเลยทั้งแถวนะคะ นี่นะคะ แถวแรกนี้เราก็จะถักจนสุดเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็ถักโซ่อีก สิบเอ็ด ครั้ง สิบสอง ครั้งนะคะ อาจจะทำให้มันเท่ากันหมดก็ถัก สิบเอ็ด ครั้ง ถ้าจะทำให้มัน บางอันสูงบางอันต่ำก็ถักปนกันไปนะคะ สมมติเราถักไปทั้งหมด สิบ ครั้ง สิบเอ็ด ครั้งเสร็จแล้วก็ถักกลับลงมาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ถักกลับลงมาแบบนี้เหมือนเดิม นี่นะคะ แต่เราจะเหลือ x สุดท้ายนะคะ คือ x สุดท้ายคือตรงนี้ไว้นะคะ เราจะไม่ถักให้ชิดกันเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมัน มันจะแน่นนะคะ มันจะมัดไม่ได้ มันจะเย็บไม่ได้นะคะ เราจะถักทั้งหมดด้วยกัน เจ็ด ครั้งนะคะ เนี่ยค่ะ มันก็จะได้ออกมาในรูปแบบนี้นะคะ หลังจากที่เราได้อันนี้แล้วนะคะ เราก็นำมาเย็บติดกันนะคะ เราก็เก็บไหมให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จเราก็นำตัวนี้มาเย็บนะคะสอดไม่ได้เรา เราเย็บอันนี้ก่อนนะคะ เย็บแบบเราพัน เย็บให้มันติดกันก่อน นี่นะคะ เราเย็บให้มันติดกันแบบนี้ก่อน พอเสร็จแล้วเราก็นำมาวางตรงนี้นะคะ แล้วเราก็เย็บ ให้ติดกับตัวสับปะรดนะคะ แล้วก็เย็บไปเรื่อยๆนะคะ ให้ติดกับตัวสับปะรด เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้ออกมาในรูปแบบนี้นะคะ แล้วก็จะได้สับปะรดน่ารักน่ารักอย่างนี้นะคะ เอาไว้ทำเป็นพวงกุญแจก็ได้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ ฝากติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ